อ่า Hyrox concept มันคืออะไรฮะ
การวิ่งสลับกับ functional training ค่ะ ก็คือเราจะวิ่งเนี่ยหนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็ทำท่า functional exercise หรือเป็นกึ่งกึ่ง weight อะไรเงี้ยค่ะ อีกหนึ่งท่าค่ะ จะทำอันนี้สลับกัน แปด รอบ ก็คือเป็นรวมวิ่ง แปด กิโล แล้วก็เป็น functional แปด ฐานค่ะ
โอเค สวัสดีครับน้องกี้
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องกี้นะครับเป็น พี ที นะ พี ที อยู่ที่
เบสค่ะ สาขาอมรินทร์กับสาทรค่ะ
ซึ่งที่นี่แหละจะเป็นแบบว่าที่ซ้อมสำหรับคนที่อยากจะไป Hyrox
ค่ะ
อ่า Hyrox concept มันคืออะไรฮะ
คอนเซปต์มันคือเป็นการวิ่งสลับกับ functional training ค่ะ ก็คือเราจะวิ่งเนี่ยหนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็ทำท่า functional exercise หรือเป็นกึ่งกึ่ง weight อะไรเงี้ยค่ะ อีกหนึ่งท่าค่ะ จะทำอันนี้สลับกัน แปด รอบ ก็คือเป็นรวมวิ่ง แปด กิโล แล้วก็เป็น functional แปด ฐานค่ะ
ซึ่ง functional เนี่ยไม่ได้ต้องใช้ skill เยอะ
ไม่ต้องใช้ skill เยอะเท่ากีฬาบางประเภทอย่าง CrossFit อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่าง CrossFit คนจะเห็น barbell clean and jerk snatch อย่างเงี้ยมันยากมากในการฝึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าทุกคนเห็น Hyrox จะรู้สึกว่าบางท่าเนี่ยเคยเห็นในยิมมาแล้วด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
ก็ใช้ cardio กับ strength
ผสมกันใช่ค่ะ
ซึ่งนักกีฬาวิ่งต้องชอบ
อยู่แล้วใช่
เออแล้วก็ต้องต้องต้องชอบแน่นอนเพราะว่ามันวิ่งวิ่งสลับเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วคือเขาได้เปรียบมากๆ เพราะว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของตัวการแข่งขันเนี่ยก็คือการวิ่ง เขาวิ่งเก่งอยู่แล้ว เขามาฝึก strength นิดหน่อย หรือบางคนเขามี strength อยู่แล้วด้วยซ้ำก็ชนะง่ายๆเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยเนาะ
ได้ค่ะ
เริ่มที่อะไรฮะ
อันแรกก็จะเป็นลู่วิ่งค่ะ
อ่าน้องกี้วิ่งให้เป็นตัวอย่างนะแต่พี่
ได้ค่ะ
พี่พี่ไม่ต้องวิ่งเนาะ
<laughs> เดี๋ยวพี่ทำอย่างอื่นแทนแล้วกันเนาะ
เพราะพี่เออเดี๋ยวพี่ทำอย่างอื่นโอเคอันนี้ก็วิ่งหนึ่งกิโลใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ค่ะ ก็วิ่งหนึ่งกิโลที่มองแค่นิดเดียวก็ได้
โอ้โหทำไมวิ่งสวยอ่ะ
หนูสวยเพราะว่ากล้องมา ได้อยู่ค่ะ ถ้าตอนนี้นะ
ระหว่างวิ่งกับเอ่อ weight อันไหนชอบไหนมากกว่า
อ่ะชอบ weight มากกว่า
อ่าโอเคอ่ะสมมติหนึ่งกิโลละ
ได้
หลังจากนั้น
ถ้าหนึ่งกิโลเสร็จแล้วจะ transition มาที่เครื่องสกีนะคะ ใช่
สกี
ใช้เครื่องสกีค่ะ ซึ่ง
มันคือสกีที่ฤดูหนาวเนี่ยเหรอ
คล้ายๆ ใช่ค่ะ เพราะความที่ท่ามันคล้ายกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเรามาถึงปุ๊บเราจะสามารถปรับ
อ๋อ
damper ได้นะคะ ซึ่ง damper ก็คือความหนืดของตัวสายที่เราดึงลง
ที่เขาแข่งกันคือ
มี ห้า หก เจ็ด ค่ะ ส่วนมากผู้หญิงเนี่ยจะเลือกที่ ห้า หก ถ้าผู้ชายก็จะ หก เจ็ด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ส่วนตัวกี้เครื่องนี้กี้ก็ใช้ ห้า เหมือนกันค่ะใช่
แล้วเขาจะบังคับให้เราเป็นหกหรือเจ็ด
เออเขาไม่บังคับค่ะ คือเราเลือกได้ แค่ต้องอยู่ใน
อ๋อโอเค
range นี้ ห้า หก เจ็ด ห้ามแบบเลื่อนลงไปหนึ่งอะไรเงี้ย
อ๋อเพราะหนักเพราะเพราะยิ่งหนักก็ยิ่งไกล
ยิ่งหนืดใช่แต่ว่าแรงดึงมันก็จะมากขึ้นใช่
ยิ่งเหนื่อยก็ยิ่งไกล
แต่มันส่วนมากจะคำนวณจากน้ำหนักตัวอะไรอย่างงี้นะคะ
โอเค อ๋อ
ใช่ แล้วก็จะจับให้ตัวแป้นอันเนี้ยค่ะ ต้องอยู่ที่ฝ่ามือปึ๊บเสร็จแล้วก็จะถอยมาข้างหลังเล็กน้อย อันนี้จุดออกแรงคือสะโพกแล้วก็ใช้แขนตาม
สะโพกกับแขนเหรอ
ใช่ค่ะคือจะดันก้นไปข้างหลัง แล้วก็ลากสายลงมา มาลองไหมคะ
ได้ได้ได้
ใช่ให้มือไหมมือพี่ก็ต้องมาส่ง เอ้ยถือว่าท่าสวยแล้วนะสำหรับครั้งแรก
โอเคอ่ะแล้วก็ไปวิ่ง
แล้วก็ไปวิ่งหนึ่งโล
โอเค
เหนื่อยไหม
เหนื่อยเหนื่อย
เออสะโพกดี
มันก็ไม่มันก็ไม่เจ็บหลังละ
ไม่เจ็บใช่
อ๋อก็ใช้หลังต้องใช้
ใช่ใช้ฮิป
มันใช้ฮิป
ใช่ถูกต้อง
มันมาก อ่ะแล้วก็ไปวิ่ง
ใช่ก็ไปวิ่งอีกโลนึงค่ะ
สมมุติเราวิ่งละ
สมมติวิ่งแล้วได้ค่ะ
สมมุติเราวิ่งละโอเค
ได้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวอันต่อมาจะเป็น
อ่ะ ด่านที่ด่านที่สอง
สองค่ะก็จะเป็น sled ใช่ค่ะ เดี๋ยวกี้ค่อยๆใส่น้ำหนักให้ ซึ่งน้ำหนักของ sled เนี่ยก็คือจะผู้หญิง ถ้าสมมติว่าแข่งเดี่ยวอะค่ะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม กิโลในการเข็นเป็นระ
หนึ่งร้อยสามเลยเหรอ
เป็นระยะ ห้าสิบ เมตรค่ะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายอะถ้าพี่จะแข่งผู้ชายใช่ไหมก็ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ห้าสิบ เมตร
ร้อยห้าสิบกิโลโอเค
<laughs> ใช่ โลใช่ค่ะเดี๋ยว
ถ้างั้น
ได้ค่ะเดี๋ยวกี้ค่อยๆใส่ weight ให้ก่อน ตัวฐานอันเนี้ยค่ะ ก็คือ สามสิบ แล้ว
เขาไม่ติดล้อเหรอ
อะไรนะคะ
เขาไม่ติดล้อ
ไม่มีล้อ <laughs> พี่เราเดี๋ยวพี่ระวังนะคะระวังค่ะ
โอเค
ฮะได้เหรอเสร็จแล้วเหรอ โอเค
thank you
thank you ใช่ค่ะอันนี้ก็คือหก คือต้องใส่ อันนี้เข้าไปหกแผ่น
หกแผ่น
ใช่ค่ะ ก็คือสี่โล
โอ้ นานไหมกว่าเราจะมีกล้ามแบบเนี้ย
จริงๆเออเพราะตอนแรกออกกำลังกายแบบว่าที่บ้านนู่นนี่นั่นแบบว่าไม่ค่อยมีประสิทธิภาพก็เลยนานค่ะ แต่ว่าจริงๆถ้าตั้งใจเล่นกี้ว่าหลักสองปีอะไรเงี้ยก็ก็ก็เห็นได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะใช่ซึ่งอันนี้มีวิธีจับสองแบบก็คือ wrist in ใช้ข้อมือดัน ซึ่งกี้ถนัดกว่า หรือ ใช้ศอก
ออนไลน์
ใช้ไหล่ใช้ไหล่ดันเข้าไป แต่กี้ชอบอันนี้มากกว่าว่าใช้ขาถีบแล้วก็เอาปลายเท้าจิกไว้ จึ๊บ โอเคค่ะ
โอเค
พี่ลองไหมคะ
โอเค ยังไงก็ได้
ถูกใช่เอาพี่ถนัด
แดงหลบนะเพราะจะเร็วมาก
มา เอาจริงเหรอไม่มีทาง
โอ้
ได้ ใช่ค่ะ
ไม่เล่นแล้วไม่แข่งแล้ว
อันนี้ระยะก็คือหกเมตร เอ่อหรือนะไม่แปดเมตร
ฮะ
ก็คือถ้าเกิดว่าไปใน race จริงก็ต้องทำนี้ประมาณหกรอบ
หกรอบโอเคหกรอบ
หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก แต่ใน race จะทำแค่สี่นะคะ track มันยาวกว่านี้
อ๋อ
ใช่
โหอันนี้ก็คือขามาเลย
ใช่เริ่มโดน quad เยอะมากอะไรเงี้ยใช่
quad quad กับ กู๊ด
ซะส่วนใหญ่ใช่ก็เพราะฉะนั้นใครที่เขาวิ่ง trail มาก่อนก็จะได้เปรียบใน Hyrox มากๆ เพราะเขาวิ่งด้วย แล้ว quad เขาโหดมาก
ก็ในทางกลับกันในทางกลับกันคนที่จะไปวิ่ง
เวลาเจอ elevation
trail ก็มาเล่นอันนี้แหละ
อันนี้ใช่เพราะว่าคนส่วนมากที่ขึ้นโพเดียมอะค่ะ ถ้าไปดูประวัติไปแอบส่องเขาว่าเป็นนักวิ่ง trail กันซะส่วนใหญ่
โอเค
ใช่
อ่ะนั่นคือสองแล้วก็ไปวิ่ง
ใช่สองไปวิ่งอีกโลหนึ่ง
ไปวิ่งโลหนึ่ง
ใช่ค่ะ เสร็จแล้วก็จะ
พี่ ไอพี่จะบอกว่า เดี๋ยวพี่จะบอกทุกคนนะที่แบบว่าเฮ้ยเราวิ่งอะสบายแล้วเราไปเก็บตอนวิ่งอะไม่ใช่นะตอนวิ่งเราคือ recovery
ใช่เพราะใช่ค่ะคนส่วนมากคือถ้าเป็นนักวิ่งอยู่แล้วเขาใช้ตอนวิ่งเป็น recovery อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
recovery ไม่ใช่วิ่งอัดนะเพราะเดี๋ยวเราจะหมดแรงถูกปะ
ใช่แต่ว่าถ้าเป็น elite level เลยอย่างเงี้ยก็คือแบบแบกโซนสี่โซนห้าตลอดคือแบบอัดตลอดอะไรเงี้ยใช่
แซง ป่าเราไปด่านสามกันครับ
ได้ค่ะด่านสามอยู่ตรงนี้เลยแต่กี้ถอดแผ่นออกก็คือต่อมาจะเป็นการดึงค่ะ
ฮะ
sled pull ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยจะดึงที่ เจ็ดสิบแปดกิโล แต่ถ้าผู้ชายถ้าพี่เล่นก็คือ ร้อยสาม
ร้อยสาม
ร้อยสามคือเดี๋ยวกี้ออก
ร้อยสามหรือร้อยสามสิบ
หนึ่งร้อยสาม หนึ่งศูนย์สาม ค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวแฟรงกี้ช่วยติดสายให้
อ่าฮะ
จะช่วยเป็นตัว sled pull ค่ะ นี่เก็บไว้ให้ก็คือเราถอดออกจาก ร้อยห้าสิบ ถอดออกประมาณสามแผ่นค่ะ
สนุกอ่ะ
สนุกไหม
สนุก
<laughs> สนุกใช่ต้องเล่น
ชอบอ่ะไม่ทุกคนคือมันมันมันแบบมีชีวิตชีวา มันแบบมันไม่ได้วิ่งอย่างเดียวอ่ะ
ใช่ มันไม่แห้ง
มันไม่แห้งเออ
น้ำล้นๆเลย
น้ำล้นๆกลับไปนี่เสร็จแน่
ปวดขาใช่ไหมได้ค่ะ เดี๋ยวกี้เอาไป set up ฝั่งนู้นให้ค่ะ
พี่เล่น Hyrox ด้วยปะ
ไม่ได้เล่นครับ
เขาเขาแข็งแรงเนาะ
แข็งแรงครับแข็งแรง
พี่พี่ชื่ออะไร
น้ำมนต์ครับผม
พี่น้ำมนต์พี่วิ่งได้ไหม
ครับ ไม่ค่อยวิ่งครับ <laughs> วิ่งบ้างครับวิ่งบ้างแต่ว่าไม่ไม่ได้วิ่งเยอะครับครับ
อ๋อ โอเค วิ่งวิ่งนะครับวิ่งวิ่ง
<laughs>
โอ้
ใช่ค่ะ ก็อันนี้จะเป็นเชือกที่เหมือนกันแล้วก็คล้ายกันมากๆกับตัวในการแข่งคือเขาจะเป็นฮุกติดตรงข้อค่ะ
พี่ถามหน่อยเขามี cut off ไหมอ่ะงาน Hyrox โอเค
ไม่มีค่ะพี่อยู่ถึงพรุ่งนี้ก็ได้ เขาแข่งสองวันนะพี่พี่แข่งวันที่ยี่สิบสี่แต่จบยี่สิบห้าอะไรเงี้ย
โอเคพี่กลัวว่าจะอย่างนั้นพี่กลัวว่านอนค้างพอด่านที่ห้าแล้วนอนค้าง
ไม่ไม่ไม่ ไม่มีทาง
ไอ้ด่านสุดท้ายร้อยครั้งเนี่ยพี่ยังนึกไม่ออกเลยจะทำยังไง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำด้วยกัน
นี่กี่ด่าน
มีแปดค่ะ
แปด อ๋อด่านสุดท้ายมันก็เหมือนเล่นบาส
ย่อใช่ย่อให้โดนแป้น แล้วก็บางงานจะเป็นแป้นอัตโนมัติก็คือมันเป็น auto อะค่ะ
ถ้าไม่โดนมันจะไม่
ไม่นับใช่
active
โอเค โอเคค่ะ อันนี้มันจะง่ายกว่าของจริงนิดนึง เพราะว่าใน turf จริงอะค่ะ มันจะยาว สิบสองจุดห้า เมตร ยิ่งมันไกลอะค่ะ มันจะยิ่งยาก แต่พอมันใกล้เข้ามามันจะเบาขึ้น แต่ว่าอันนี้เราก็ลองเป็น feel feel ก่อนได้ค่ะ ใช่ปกติ
นี่ก็เหมือนดึงรถสิบล้ออย่างเงี้ย
ใช่ คือเชือกจริงอะจะเป็นสองด้านอย่างนี้นะคะ ใช่ แล้วก็ระยะที่เราเดินได้ค่ะจะอยู่แค่ประมาณนี้ คือพี่ห้ามแบบว่าเดินเข้าไปตรงไหนก็ได้ พี่ต้องอยู่หลังเส้นตลอด วิธีทำก็คือ เราจะจัดเชือกให้อยู่ข้างๆตัวตลอด ดึงให้มันตรงใช่ไหม เสร็จแล้วก็ดันก้นไปข้างหลัง แล้วดึงสะโพกขึ้นมา เห็นป่ะเอา hip drive เดินถอย ถอย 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 จนหมดช่อง ปัดเชือกไปด้านข้าง แล้วเอาใหม่
ก็เหมือน leg extension ป่ะ
คล้ายๆ ใช่ เป็น hip extension อะไรอย่างเงี้ยค่ะ hip ดันขึ้นมาปุ๊บ
hip extension
ถอย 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 ปัดเชือกไปด้านข้าง
ขออีกทีนะขออีกที
ได้ ได้
<laughs>
ใช่อันนี้เห็นไหมย่อนิดนึงปุ๊บ เอาสะโพกดัน จึ๊บ ถอย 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 ปัดเชือกไปด้าน
โอ้สุดยอด
เดี๋ยวพี่ไปลองฝั่งนู้นนะคะ พี่จะดึงเข้ามาให้สุด อยู่ที่เส้นนี้นะคะ อ่ะ อยู่ในช่องประมาณนี้ก็ได้ค่ะ ใช่
แล้วพี่ต้องดึงไงจับอย่างนี้
ใช่ แล้วตอนนี้พี่ทำให้เชือกตึงก่อน แล้วก็เอาขาไว้สองข้าง ปุ๊บ แล้วก็งอสะโพกไว้ แล้วคราวนี้พี่ดัน hip มาข้างหน้า ปุ๊บ แล้วเดินถอย ถอย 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 เออ แล้วก็ ถอย ถอย
แล้วอย่างนี้ไม่ได้
เอ่อได้แต่ว่าไม่ effective เพราะว่าพี่ไม่มีแรงดึงสะโพก
โอเค
ใช่เราดูโอเคแล้วก็ใช่ แต่ถ้าเป็น elite อะเห็นไหมนะเขาจะอยู่อย่างนี้ สาว
โอ้
ซึ่งพวกเราคงไม่ไหว
อ๋อก็ control ด้วยนี่เอา
ใช่ค่ะ ใช่ เอาเนี้ย static เอาไว้แล้วก็
แล้วก็แล้วก็
สาวสาวสาวด้วยแขนอย่างเดียว
shoulder
ใช่กับหลังดึงอย่างเดียว ดึงดึงใช่
หลัง
ใช่หลังกับ biceps ดึง ใช่ค่ะ
โอเคนี่คือด่านที่สี่
เดือนที่สามค่ะ
เอาด่านฮะ
สามเองก็หนึ่งสองสามไง
เดี๋ยวนะ หนึ่ง โอเค
<laughs> ยังไม่ถึงครึ่งเลย
ป่ะสี่
ใช่ค่ะ
อ่ะไปวิ่งก่อนถูกไหม
แล้วก็ไปวิ่งอีกหนึ่งโลค่ะ
อ่าไปวิ่งเสร็จแล้วก็
ด้านต่อมาเนี่ยก็จะเป็น burpee broad jump ค่ะ ก็คือ burpee หนึ่งครั้งแล้วกระโดดไกล
ฮะ อันนี้แหละยาก
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวพี่เริ่มตรงนี้ให้ก็ได้ค่ะ ในการแข่งก็จะมีเส้นให้อะค่ะ มีเส้นให้เราจะต้องเริ่มหลังเส้นเสมอ เราเริ่มด้วย burpee เสมอค่ะ ก็คือมือลงกับพื้น อกแตะที่กี้ใช้ที่ชอบก้าวขึ้นมาเพราะมันประหยัดแรงกว่ากระโดด ก้าวขึ้นมาขาคู่นะคะ แล้วก็กระโดด land หนึ่งครั้ง burpee
สุดยอด
ก้าวขึ้นมา
ทำไมน้องทำมันง่ายหมดเลยวะ
แล้วก็วาง ก็กระโดด
อ๋อเราไม่ต้องพุชเราก็ลงไปธรรมดาก็ได้
ใช่ค่ะแล้วก็ลงไปเลยใช่ไอ้ลอง
โอเค
ใช่ลงแตะเลยนะ แตะเปล่าใช่ค่ะแล้วก้าวขาขึ้นมาค่ะ ใช่แล้วอีกท่านึงขึ้นมาอยู่เตี้ยๆ stay low มันจะได้ไม่ต้องเสียแรงเยอะใช่
อ๋อ
กระโดด บอกว่าแตะพื้นทุกครั้งนะคะ
โอเคโอเค
อกแตะปล่อยตัวลงไปเลยปล่อยตัวเลยใช่ อกแตะนะคะ
โอเค
ถ้าเวลาพี่เวลาพี่ทำใช่ปะพยายามอย่าวิดพื้นแบบอย่างนี้เพราะมันจะแขนหมดแขนหมดใช่พี่ปล่อยลงไปเลยชึบง่ายกว่า
โอ้แต่ อ๋ออย่าวิดพื้นเสีย เปลือง โอเคปล่อยปล่อยคือ
ปล่อยตัวแบบแหลกลงไปเลยใช่ไม่ต้องกลัวเจ็บค่ะไม่เจ็บ
แต่ว่า แต่ว่าดันดันอย่างนี้ได้ไหม
แล้วก็ดันขึ้นมาใช่
หรือ
ดันขึ้นมาให้มันมันขึ้นมาพร้อมกัน
โอเค
เออแล้วก็ขาก้าว
แล้ว
ก้าว
แล้วไม่ก้าวได้ไหมไปเลยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ต้องพี่ต้อง land off สองขาพร้อมกันค่ะใช่ แล้วก็มือลง
แล้วก็ อย่างนี้เหรอ
ใช่เวลาลงใช่ไหมพี่ห้ามแบบยื่นมือแล้วเอาตัวไปข้างหน้ามือพี่ต้องอยู่ใต้หัวไหล่
โอเค
อ่ะใต้หัวไหล่ถูกต้องแล้วก็แปะลงไปใช่แล้วก็ขึ้นมาก้าวขามาหนึ่งข้างแล้วก็ shoot off
ขอขอทริคการปล่อยตัว
ได้ค่ะสมมติว่าลงไปใช่ไหมคะ ปล่อยลงไปเลยเราใช้มือแค่ต้านแรงให้ตัวเราไม่กระแทกเฉยๆอันนี้เป็นอันที่ถูกต้องใช่ไหมแต่ถ้าที่ผิดเนี่ยก็คือฮึบ วิดพื้น no ไม่เอาใช่อันนี้ไม่เอาไม่เอา
อันนี้อันนี้คือออกกำลังกาย อันนี้คือ
ใช่ใช่คือปล่อยลงไปเลย ใช่ดันลงไปเลยแล้วก็ฮึบตอนขึ้นมาค่อยดันทีเดียว แล้วอยู่เตี้ยๆไว้จะได้ไม่ต้องยืนให้สุด กระโดด
โอเค get
แล้วใช่
แล้วก็ไปวิ่ง
ไปวิ่งหนึ่งโล
เอาไปด่านที่ห้าครับ
ก็คือ row ค่ะ
อันนี้คุ้นเคยหน่อย
ใช่เหมือนกับสกีเลยก็คือเราปรับ damper ได้เป็นห้า หก เจ็ดค่ะ
ห้าหกเจ็ด
ใช่ ใช่ส่วนมากกี้อันนี้จะใช้หก
โอเค
ใช่ค่ะก็ใช้หกแล้วก็ใส่รองเท้าให้ตัว ปากมันนะคะอยู่ประมาณตรงที่กว้างสุดของเท้าก็กี้ใส่สองหรือสามก็ได้ปรับได้หนึ่งครั้ง ไม่หนึ่งหรอกก็ปรับได้แต่เสียเวลา
สนุกอ่ะ
<laughs> ชอบใช่ไหม
ชอบมาก
ใช่ค่ะแล้วก็ row วิธีทำก็คือใช้ขาถีบเยอะๆอย่าใช้ upper เยอะขาถีบ
อ๋อขาอย่า upper อย่าใช้ไหล่
ใช่ใช้ที่หลังเป็นแบบตัว ดึงตอนจบก็พอ
อ๋อใช้ใช้ back
ใช่ใช้ขาเป็นหลัก
ใช้ขาเป็น หลัก
lean back แล้วก็ดึง ขาท้องแขน ขาท้องแขน
อันนี้กี่
พันเมตรค่ะ
กี่ พันเมตรหนึ่งกิโลอ่ะมา
ใช่ จริงก็แอบแบบเริ่มเหนื่อยอยู่นะ
สนุก โอเค
ใช่ค่ะก็ทำไปพันเมตรค่ะ
พันเมตรอันนี้กี่เมตร
ใช่ค่ะ อันนี้ไม่ถึงร้อย
ไม่ถึงร้อย
หนูทำไปร้อยพี่ทำไปเจ็ดสิบ
โอเค ไม่ถึงร้อยเมตรนะครับเมื่อกี้
แล้วก็ไปวิ่งอีกโลนึงค่ะ
เอาจริงๆนะพี่ว่ามันเหนื่อยตรงวิ่งนี่แหละ
ใช่เพราะว่าส่วนมากถ้าไม่ใช่นักวิ่งอะค่ะตอนวิ่งมันคือเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งยกเว้นว่าถ้าคุณวิ่งแข่งจริงๆอะไรเงี้ยบางที heart rate ก็ต่ำลงอะไรเงี้ยค่ะใช่แต่พอวิ่งเสร็จก็จะมาตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็น farmer carry ระยะทาง สองร้อย เมตร คือแบกน้ำหนักด้วย kettlebell สองอัน
เท่าไหร่อะน้ำหนัก
ถ้าเป็นผู้หญิงคือ สิบหก แต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงโปรก็คือ ยี่สิบสี่ แต่ถ้าพี่เป็นผู้ชายพี่เริ่มที่ ยี่สิบสี่ เลย
ยี่สิบสี่เลย
ใช่ค่ะ ก็
ยี่สิบสี่คือข้างละยี่สิบสี่
ข้างละ ยี่สิบสี่ ใช่ค่ะ
ก็เป็นสี่สิบแปด
ใช่ค่ะ ก็คือเวลาในการแข่งมันจะมีน้ำหนักเยอะๆเลย พี่ก็ต้องไปหยิบอันที่ถูกต้องมา แล้วก็ rep แรกส่วนมากเราก็จะ deadlift ขึ้นมา
เอา deadlift ก่อนนะ
ใช่แล้วก็เดินหรือว่าวิ่งก็ได้
โอ้โห
แล้วก็วิ่งกลับมา
กี่โลเอ้ยหนึ่งโล
อ่าอันนี้สองร้อยเมตรเอง
อ๋อสองร้อยเมตรโอเค
ใช่ใช่
นึกว่าหนึ่งโล
ใช่ค่ะ ก็คือถ้าเป็นระยะตรงนี้ก็คือวน ยี่สิบ รอบ
ยี่สิบรอบโอเค
ใช่ค่ะ เดี๋ยวให้พี่ลอง
ต้องขึ้นให้ถูกเดี๋ยวปวดหลัง
พี่มาอยู่ตรงกลาง แล้วก็เดินก้นไปข้างหลังยกขึ้นสองข้างลองเดินไปแล้ววนกลับ
ไม่ได้แค่นี้
ดีๆคือยี่สิบ
ยี่สิบรอบ
ใช่
แล้วก็ไปวิ่ง
ใช่ค่ะ แล้วก็วิ่งอีกโลนึงค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาที่ lunges ก็เดี๋ยวใช้พื้นที่ตรงนี้ได้ค่ะ ใช่ ถุงมันก็จะเป็นของจริง มันจะไม่ได้ถุงอย่างนี้ ถุงมันถือง่ายกว่า มันจะมีหูให้จับ
อ๋อเหมือน
ใช่แต่ว่า rep แรกมันจะยากตรงที่ลองหยิบจากพื้นมาวางบนหลัง ใช่ค่ะ
ไอ้เหมือนถุงทะเลอะนะถุงทะเลทหาร
คล้ายๆ ใช้ถุงถุงอ้วนๆยาวๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า
วิธีทำส่วนมากคือเราจะใช้สะโพกในการปึ๊บดันมันขึ้นมา แล้วก็จะเป็นประมาณนี้ปึ๊บแล้วก็เข้า grip ได้เลย ใช่ค่ะแล้วก็ทุกครั้งที่ทำก็คือเข่าต้องแตะพื้นทุกครั้ง
โอเค เข่าแตะพื้น
ใช่ แล้วก็เข่าแตะพื้นแล้วก็ห้ามแบบ
แม่ถ่าย ถ่ายถ่ายถ่าย
ย่อง ห้ามย่อง คือสะโพกต้อง extend ให้สุดทุกครั้ง ระยะทางหนึ่งร้อยเมตรค่ะ
หนึ่งร้อยเมตร
ใช่ค่ะ เดี๋ยวให้พี่ลองเอาถุงขึ้นหลังดู ถ้าขึ้นไม่ได้เดี๋ยวเอาอันอื่นมาก็ได้ค่ะถุงตรงที่
กี่โลอ่ะ
อันนี้ยี่สิบ
ไปถาม
ยี่สิบ
อ๋อ
ใช่ แล้วก็ขึ้นเก็บขึ้นมาแล้วก็ขึ้นหลังเลย ใช่เดี๋ยวต้องค่ะ
ตำแหน่งถูกไหม
ถูกต้องใช่ประมาณนี้เลยขึ้นไปแล้วก็เข่าแตะพื้น
แต่พื้นด้วยนี่มันยากตรงนี้
แตะพื้นใช่ ถูกต้องแล้วก็ดันสะโพกเข้าไป อันนี้แค่หนึ่งร้อย
โอเค
ใช่ค่ะ แต่อย่าง lunges อะค่ะ ต่อให้พี่จะหยุดพัก พี่ยังต้องเอาถุงห้อยบนหลัง
เท่าไหร่นะร้อยเมตร
ร้อยเมตรใช่
เมื่อกี้ไอ้แค่นี้เท่าไหร่
สิบ <laughs> ก็คือสิบรอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
โอ้
ใช่ค่ะร้อยเมตรจริงๆอันเนี้ยยากมาก
ลันเจ็ตมัน
เพราะว่าคนจะเริ่มเป็นตะคริวตอน station ประมาณเนี้ยค่ะ ใช่
คือในบรรดาทั้งหมดอะพี่ว่า lunges อะ
ยากสุดใช่ไหม
ยากสุดในการในการทำ
manage ใช่ค่ะ แล้วก็บางคนอาจจะคิดว่า โอเคมันง่าย มันก็ lunges หรือเปล่า แต่มันยังมีพวกสิ่งที่เรียกว่า movement standard หรือว่า ถ้าบางคนเขาไม่แตะพื้นก็คือไม่นับ ทำถุงทรายตกรอบแรก warning รอบที่ สอง ก็คือ disqualify หรือว่าออกจากการแข่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องอ่านไปดีๆ
คือมันต้อง upper core body
upper core แล้วก็ใช่ แต่มันก็มีเทคนิคนิดนึงก็คือเราจะโน้มหลังมาข้างในนิดนึงเพื่อให้ถุงมันเหมือน land อยู่บนหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่เกร็งท้องไว้แต่ว่าเอา
โอเค
upper ให้มันหน่วงมาข้างหน้านิดนึงก็ก็ช่วยได้ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นก็ไปวิ่ง
ไปวิ่งค่ะ แล้วก็จากนั้นสุดท้ายก็คือ
แล้วก็
wall ball ใช่
จบ
เดี๋ยวเกี่ยว wall ball ไปให้
ของจริงก็อันนี้ปะ
ใช่ อันนี้เลยแบบนี้เป๊ะ
อ๋อเพราะเพราะว่าเขา
ของ
co กับ Hyrox
แล้วใช่ค่ะ ดังนั้นพวกของหรือว่าอะไรก็จะน้ำหนักเท่ากันหมด โอเคของพี่จะต้องใช้
แปลว่า
หก โลนะคะ
หกโลเลยเหรอ
ใช่หรือเดี๋ยวเกี้ยวสี่หรือเดี๋ยว
โอเค ไม่ไม่ไม่หกหกหกเพราะว่าวันจริงจะต้องจะได้รู้ว่าชะตากรรม
หกหกได้นะ ได้ ได้
เฮ้ยแต่มันมันสนุกนะ
สนุกมันไม่แห้งบอกแล้วมันได้วิ่งด้วยมาทำอย่างอื่นด้วย ใช่ค่ะ
อ๋อนี่เหรอ
ใช่ใช่ก็อันนี้จะเป็นแป้นล่างเนี่ยจะเป็นแป้นผู้หญิงนะคะ แล้วแป้นบนเนี่ยก็จะเป็น target ผู้ชาย standard ของ movement นี้ก็คือทุกครั้งที่พี่ย่อก้นพี่ต้องอย่างน้อยขนานเข่าหรือว่าต่ำกว่าเข่าคือพี่ไม่สามารถแบบว่า <laughs> อย่างเงี้ยได้คือต้องย่อ squat ให้สุด
ไม่ กี้อย่างนี้มันก็คือ squat ร้อยครั้งอะเด็
ประมาณใช่ คือจริงๆ สามารถพูดว่ามันชื่อว่า squat thruster หรือว่าท่าที่เราย่อแล้วก็ดันขึ้นอย่างเงี้ยค่ะหนึ่งร้อยครั้ง แต่ความที่มันยากกว่าตรงที่ทุกครั้งที่พี่โยนบอลขึ้นไปแล้วมันหล่นลงมาค่ะ
โอ้
มันเหมือนมีแรงโน้มถ่วงหรือว่ามี impact มากขึ้นที่มือมันต้องรับ บางครั้งขามันไหวแต่สิ่งที่ไม่ไหวคือไหล่
อ๋อเราต้องรับด้วยเหรอ
ใช่เราต้องรับด้วยสมมติว่าดาวทำใช่ไหมคะคุณทำช่อง
ไม่ได้ปล่อยตกเหรอ
ไม่ไม่ก็คือพี่ย่อลงใช่ไหม
โอ้
แล้วก็ถ้าจะปล่อยตกก็คือสุดท้ายก็คือปล่อยตกได้ใช่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวพี่ยืนก็เอาไว้แขนอย่างเงี้ยจากกำแพงประมาณหนึ่งข้อแขนสองใช่ค่ะแล้วขาประมาณปกติ squat ปกติใช่แล้วก็ย่อลงพอย่อลงเสร็จปุ๊บดันขึ้นให้สุดแรงเอ้ยนั่นแป้นผู้หญิงสูงสูงเออเอาย่อลงย่อลงเลยใช่ถูกต้องแล้วก็ย่อลงค่ะย่อลงเอ้ยเก่งมากเต้นเร็วนะดีมากค่ะใช่
โอเคไม่เล่นแล้วเฮ้ยมันคือ squat ร้อยครั้ง
ใช่สองร้อยครั้งแล้วมันยากตรงที่มันผ่านแบบว่าขาวิ่งมาแล้วแปดโลแล้วก็แบบ sled ก็ผ่านมาแล้ว lunges ก็ผ่านมาแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะใช่
ร้อยครั้งเหรอ
ใช่ใช่
มันมี half ไหม
double คือพี่แข่งคู่แล้วพี่แบ่งกับคู่พี่เอง
ต้องหาคู่อะดิโอเคก็ก็ double ก็คือครึ่งหนึ่ง
ใช่ double คือเราวิ่งด้วยกันแต่ว่าที่เหลือก็จะแบ่งกันยังไงก็ได้ใช่
อ๋อ
จะแบ่งแบบเจ็ดสิบสามสิบแปดสิบยี่สิบได้หมดเลยใช่
แปดสิบยี่สิบอ่ะ โอเค
ใช่ค่ะ
พี่หา double ดีกว่า เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยร้อยครั้งนี่ไม่ง่ายนะ
ใช่ไม่ง่ายแต่ว่าตอนที่กี้ไปสิงคโปร์อะค่ะ ตอนกี้ไปเป็นกฎเก่าคือผู้หญิงทำแค่เจ็ดสิบห้าตอนนั้นน่ะกี้ได้ที่หนึ่งของสิงคโปร์แต่ว่าตอนเนี้ยมันเปลี่ยนกฎไปร้อยแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแต่มันยากขึ้นต่างกันยังไง
พอพอจบตรงนี้แล้วไปวิ่งไหม
<laughs> ไม่ไม่วิ่งแล้วเข้าเส้นชัยไปเลย มันจะอยู่ตรงหน้าเส้นชัยพอดีค่ะ
ก็คือวิ่งเข้าเส้นชัย
station นี้วิ่งเข้าไปเลยใช่
เอ่อแปลว่าการแข่งขันส่วนใหญ่ก็จะมาแบบบี้กันตรงเนี้ย
จบวิ่งกันตรงนี้ใช่สุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
โหมันว่ะ
แล้วก็บางอันที่มันสนุกมากคือมันจะมีหน้าจอเอ่อนับจำนวน rep อะไรเงี้ยบางคนสีกันมากแบบห่างกันห้า
อ่าอ่า
rep แล้วมันมีคนนึงวางปุ๊บอีกคนนึงแซงอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะสนุกตรงหน้าเส้นชัยมากๆอะไรใช่
โอเค ไป
เหนื่อยไหม
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
<laughs> โอเคค่ะ
พี่ว่าพี่ตายพี่ตายตรงอีอี lunge อะอืม
lunges ใช่ไหมฝึกฝึกเยอะๆค่ะได้อยู่
ต้องฝึกเยอะๆโอเคได้หลังจากนี้เดือนไหนนะ
ก็เดือนพฤษภาคมค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ค่ะ
สมัครได้ที่ไหนนะเออ
อ่าต้องติดตามรายละเอียดทาง Hyrox Thailand ได้เลยค่ะ ก็คือ ไอ จี H Y R O X T H A ค่ะ
โอเคสุดท้ายฝากเอ่อฝากร้านอ่ะฝากร้าน
ฝากร้านเหรอ ร้านตัวเองหรือว่าร้านที่ทำงานดี
ร้านทั้งสองอย่างทั้งสองอย่าง
<laughs> ได้ค่ะ ก็ติดตามกี้หรือการออกกำลังกายอื่นได้ที่กี้กี้กี้นะคะ ทุกที่ชื่อเดียวกันค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากออกกำลังกายด้วยกันก็มาที่เบสสาขาอมรินทร์กับสาทรค่ะ
เราเรียนจบด้านอะไรมาไม่ไม่ไม่ใช่ตรงเนี้ย
จริงๆ ไม่ใช่ จริงๆกี้จบ บี บี เอ จุฬาค่ะ
โอ้
ใช่ แล้วก็มาสอบใบ cert เป็นเทรนเนอร์ทีหลัง ใช่ค่ะ
รู้สึกเอ่อมีความสุขกับการการทำตรงเนี้ยยังไงบ้าง
ก็มันไม่ได้มีงานหลายงานในโลกนี้มากที่แบบว่าเราจะได้เห็นคนแบบว่าสละเวลาส่วนตัวที่เขาเอาไปกินเหล้าก็ได้ไปเที่ยวก็ได้เนี่ยมาทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเห็น progress จากบางคนคือสุขภาพแย่มากกลายมาเป็นแบบคนที่ปกติมีน้ำหนักที่อยู่ในเกณฑ์ตรวจสุขภาพมาผลดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือเป็นงานที่มันแบบ celebrating กับชีวิตคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ชอบมากๆค่ะ
มันเห็นเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับเขา
คน ดีๆเกิดขึ้นกับคนอื่นใช่แล้วเขามีความสุขเราก็happy เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
โอเควันนี้ยินดีได้ได้รู้จักนะครับนี่คือน้องกี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับแล้วเจอกันในสนาม
ไว้เจอกันในสนามวิ่งค่ะ
ถ้ามีคนอยากมาเรียนด้วยได้ไหมเนี่ย
ได้ <laughs> ได้ค่ะ มาลองก่อนได้
มันไม่หนักใช่ไหมโอ้ยดูดูโอ้ย
เอาจริงเหรอ
เห็นป่ะเอา hip drive แล้วเดินถอย